สวัสดีครับ ผมก็ได้ดูคลิปวิดีโอของคุณ วี วิโอเลต นะครับที่ได้ออกมาเล่าอาการป่วยของตัวเองที่มีอาการเสียงแหบมาร่วม แปด เดือนนะครับแล้วก็รักษามานานปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีปัญหาตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็ไปตรวจเจอว่ามีตุ่มที่เส้นเสียงนะครับเราเรียกว่าเป็น vocal cord nodules นะครับแล้วก็มีอาการเส้นเสียงอักเสบและบวมด้วยในตอนแรกที่เขาเป็นนะครับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นได้ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ที่สำคัญคือโรคเนี่ยมันเจอในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายด้วยแล้วมันมีเหตุผลอะไรที่จะเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก็เรื่องราวเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคุณวีวิโอเลตเนี่ยปัจจุบันเขาอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นนักร้องสาวเสียงดีเลยแหละครับแล้วก็หลายคนก็ชื่นชอบผลงานของน้องเขานะฮะ ทีนี้เท่าที่ผมไล่ดูประวัติมาเนี่ยก็น้องเขาก็ได้ทำคลิปวิดีโอสั้นๆออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ย มีการ เกิดเสียงแหบขึ้นนะครับแล้วก็ไปตรวจรักษากับคุณหมอเจอว่ามันมีไอ้ตุ่มที่เส้นเสียงอยู่ทั้งสองข้างของเส้นเสียงเลยนะครับแล้วก็มีอาการเส้นเสียงมันบวมนะฮะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือเหมือนกับว่าหลังจากที่เขาเกิดเสียงแหบก็มีการใช้เสียงที่ผิดไปนะครับทำให้กล้ามเนื้อข้างหนึ่งมันทำงานมากอีกข้างหนึ่งแล้วก็มีการ ทำให้ไอ้ตัวสายเสียงของเราซึ่งปกติมีข้างซ้ายและข้างขวาข้างหนึ่งมันทำงานได้ไม่ดีเท่ากับอีกข้างหนึ่งเพราะว่าเกิดจากการที่เราใช้กล้ามเนื้อควบคุมสายเสียงไม่ถูกต้องนะครับ อันเนี้ยเขาก็รักษามาร่วมแปดเดือนแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เป็นปกติสักทีนะฮะแล้วมันก็แน่นอนครับว่ามีผลต่อหน้าที่การงานของเขานะฮะเนื่องจากว่าเป็นนักร้องก็ต้องใช้เสียงเนาะถ้าจะหยุดใช้เสียงไปนานๆก็ไม่ได้แล้วที่สำคัญคือถ้าสมมุติว่าไปร้องเพลงแล้วมันได้ไม่เต็มที่อย่างที่ตัวเองต้องการหรือตั้งใจไว้นะฮะหรือว่าในหัวเนี่ยคิดว่า เฮ้ยฉันเคยทำได้ดีกว่านี้ทำไมคราวนี้มันทำได้ไม่เต็มที่มันก็จะส่งผลต่อสภาพจิตใจเหมือนกันนะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าการรักษาเนี่ยจะไม่ได้แค่รักษาตัวสายเสียงและแต่มันต้องมารักษาทางด้านจิตใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นไปพร้อมกันนะฮะ ทีนี้ครับลองย้อนไปดูนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือเมื่อสามปีที่แล้ว เขาก็เคยมีปัญหานี้มาก่อนนะครับคือมีเรื่องของเสียงแหบแล้วก็รักษาไปแต่ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเท่าที่ผมไปอ่านในข่าวก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่าเสียงแหบธรรมดานะฮะ มาลงรายละเอียดกันนะครับว่าโรคนี้จริงๆมันเป็นยังไงนะครับ คือโรคที่คุณวีวิโอเลตเป็นเนี่ยนะครับมันเป็นการที่เราใช้สายเสียง มากแล้วก็อาจจะมีการผิดวิธีบ้างนะครับทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังจนกระทั่งมันกลายเป็นตุ่มอยู่ที่สายเสียงนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเรามีการ ร้องเพลงมากๆนะครับเสียงดังหรือว่าบางทีเนี่ยเรามีการตะเบงเสียงนะครับใช้ช่องเสียงที่มันไม่ถูกต้องแล้วเราพยายามจะฝืนเกรงลำคออย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหานี้มากขึ้นนะครับคนไหนที่ใช้เสียงเยอะๆเช่นเป็นครูนะครับเป็นโค้ชนะฮะหรือตะโกนหรืออะไรพวกนี้เรื่อยๆก็จะมีปัญหานี้นะฮะซึ่งบางคนเนี่ย ก็คงเคยเจอประสบการณ์ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่นักร้องก็ตามเช่น วันนี้เราตะโกนมากเลยพรุ่งนี้เสียงแหบ เออนะครับอันนั้นน่ะมันเกิดจากการที่เรามีปัญหาการบาดเจ็บของสายเสียงจากเสียงที่เราใช้นั่นแหละนะฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบรุนแรงมากมันแค่บวมอยู่แป๊บหนึ่งถ้าเราหยุดใช้เสียงมันก็จะหายไปนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราเจอได้บ่อยนะฮะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่มันเป็นตุ่มที่สายเสียงมันคืออะไรนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับเวลาที่มีการสั่นของสายเสียงเนี่ยสั่นมากๆนะครับมันก็จะมีการกระทบกันสองข้างมันเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วเวลาที่เราใช้เสียงมากๆนะครับเราทำเสียงสูงมันก็จะแคบลงแล้วมันมีการสั่นของมันถ้าสั่นแล้วมันชนกันบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเกิดการบาดเจ็บขึ้นไอ้จุดที่มันชนเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งคือจุดที่ต่อกันระหว่าง สายเสียงด้านหน้ากับด้านหลังนะครับมันจะมีจุดตรงกลางนะครับประมาณสักระยะทางหนึ่งในสามของสายเสียงด้านหน้ากับต่อกับสองในสามของสายเสียงด้านหลังมันจะชนกันตรงจุดนั้นบ่อยมันก็เลยทำให้จุดนั้นเนี่ยมันเกิดเป็นตุ่มขึ้นมานะครับตุ่มเนี่ยก็คล้ายๆกับการที่เราเป็นเวลาที่เราไปยกเวทแล้วมือด้านอย่างเงี้ยฮะอ่าเช่นผมยกเวทตรงแถวๆนี้มันจะด้านใช่ไหมครับก็เกิดจากการไปกระทบกระเทือนตรงนี้เกิดการบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกมันก็เลยสร้างมาเป็นเนื้อหนาๆไอ้สายเสียงของเราอ่ะมันก็เป็นแบบนั้นครับมันสร้างเนื้อหนาๆขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นตุ่มในที่สุดถ้าเรายังคงใช้เสียงผิดต่อไปเนี่ยไอ้ตุ่มตัวเนี้ยแทนที่มันจะยุบหายไปมันก็กลายไปเป็นตุ่มที่แข็งๆก็คือมีพังผืดไปสะสมอยู่ข้างในกลายเป็นเหมือนพังผืดที่มันแข็งๆเป็น อย่างเงี้ยเวลาที่เราไปยกเวทโดยที่เรายกหนักเกินไปไม่ใส่ถุงมือมันก็จะกลายไปเป็นอย่างเงี้ยนะครับอ่าสายเสียงเรามันก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้เสียงเป็นหลักแล้วก็เกิดจากการบาดเจ็บจากช่องเสียงที่เราใช้ ทีนี้ทำไมถึงเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เอออันนี้น่าสนใจแหละนะครับ มีหลายสาเหตุเลยครับสาเหตุแรกก็คือว่าสายเสียงของผู้หญิงเนี่ยมันจะบางและสั้นกว่าของผู้ชายนะครับการที่มันสั้นกว่าเนี่ยนะฮะ มันทำให้เวลาที่เขาใช้ช่องเสียงของผู้หญิงอ่ะเสียงมันจะสูงนะครับเวลาเราใช้เสียงสูงเนี่ยความสั่นมันจะเยอะกว่าโทนเสียงต่ำถ้าเราสั่นมากเมื่อกี้ทางที่บอกครับทุกๆครั้งที่สายเสียงมันสั่นแล้วมันมาชนกันเนี่ยมันจะเกิดการบาดเจ็บได้แล้วถ้าเกิดสั่นมากกว่า มันก็บาดเจ็บได้มากกว่าดังนั้นผู้หญิงเนี่ยใส่เสียงสั้นมันจะเสียงสูงแล้วก็เกิดการสั่นมากกว่ามันเลยชนกันมากกว่าก็จะเกิดเสียงแบบที่มันผิดปกติขึ้นมาแบบนี้เกิดอันตรายแล้วก็บาดเจ็บต่อสายเสียงได้นี่คือเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองนะครับการที่มันบางกว่าเนี่ย เวลาทุกๆครั้งที่มันบางกว่า การสั่นการชนแต่ละครั้งอ่ะมันเหมือนมันไม่ไม่มีอะไรมารองรับแรงสั่นสะเทือน ดังนั้นสายเสียงตรงๆมันจะได้รับแรงสั่นสะเทือนไปเต็มๆก็เกิดการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับก็เปรียบเทียบได้กับการที่สมมุติว่าคุณมีรถคันหนึ่งแล้วไม่มีกันชนอย่างเงี้ยแล้วไปชนอะไรมันก็จะเสียหายได้มากกว่านะครับไอ้ความบางของมันเนี่ยก็คือการที่มันไม่มีกันชนตรงนี้ ซึ่งปกติในผู้ชายจะมีความหนากว่านั้นนิดหนึ่งนะครับความหนาเนี่ยข้างในนั้นมันก็จะมีพวก เยื่อเมือกต่างๆที่มันดูป่องออกมานิดนึงไอ้ตรงเนี้ยมันจะรับแรงกระแทกจากการที่มีการสั่นสายเสียงได้ดีกว่าของผู้หญิง ดังนั้น สายเสียงที่บางของผู้หญิงเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาตรงนี้ได้ง่ายขึ้น อันที่สามนะครับสายเสียงของผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยอาจจะปิดไม่สนิทนะครับโดยเฉพาะส่วนหลังนะครับมันแบ่งเป็นส่วนหน้ากับส่วนหลังส่วนหลังเนี่ยมักจะมีรูเล็กๆที่เขาปิดไม่สนิทนะครับพอปิดไม่สนิทสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้หญิงหลายครั้งเนี่ยที่จำเป็นจะต้องใช้เสียงมากๆมันก็จะต้องมีการพยายามที่จะเกร็งกล้ามเนื้อข้างในให้มันปิดให้ได้เพราะไม่เช่นนั้นน่ะถ้ามันมีรูเนี่ยเสียงลอดผ่านรูมันก็จะออกมาแหบๆนะครับทำยังไงให้ปิดได้เกร็งลำคอมากๆครับเกร็งมากเกิดอะไรขึ้นสายเสียงมันชนกันธรรมดาไม่พอครับมันเบียดกันแน่นๆนะเบียดกันเบียดกันอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ ข้อที่สี่ ฮอร์โมนครับ ตรงสายเสียงของเราตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนอยู่เยอะเลยแหละนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีฮอร์โมนสองตัวนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับมันจะทำให้ตรงบริเวณสายเสียงเกิดอาการบวมมีเลือดมาเลี้ยงเยอะขึ้นซึ่งผู้หญิงบางคนเนี่ยช่วงก่อนเป็นประจำเดือนจะมีอาการที่รู้สึกเอ๊ะทำไมเสียงมันแหบๆหรือบางคนอาจจะไม่แหบอะแต่ว่ามันขึ้นเสียงสูงไม่ได้ เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าสายเสียงมันบวมน้ำแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นของเลือดที่มาเลี้ยงมันก็จะทำให้มันบวมๆเวลามันบวมเนี่ยนะครับมันก็จะสั่นได้น้อยลงขึ้นเสียงสูงก็จะไม่ค่อยไหวนะครับภาวะเนี่ยเราจะเรียกว่า premenstrual voice syndrome หรือว่า premenstrual dysphonia คำว่า dys เนี่ยคือผิดปกตินะครับ phonia คือการออกเสียงเป็นเสียงนั่นเองนะครับอันเนี้ยเราก็จะเจอได้ในผู้หญิงก่อนมีประจำเดือนนะครับดังนั้นบางคนเนี่ยที่มีปัญหานี้เยอะๆแล้วก็จำเป็นจะต้องใช้เสียงก็จะแนะนำว่าหลีกเลี่ยงในช่วงนั้นไปก่อนเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของสายเสียงได้เนื่องจากว่าเสียงมันขึ้นสูงไม่ได้มันบวมอยู่แล้วด้วยฮอร์โมนแล้วถ้าเราไปตะเบงอีกมันก็ยิ่งเกิดการบาดเจ็บง่ายเข้าไปใหญ่นะครับทำให้มันไม่หายสักทีนะครับอ่านี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงถึงเป็นไอ้ vocal cord nodule นะครับหรือตุ่มที่สายเสียงได้มากกว่าผู้ชายแล้วทำไมมันต้องเป็นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งเพราะว่าไอ้ส่วนตรงนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนที่ชนกันบ่อยที่สุดก็คือส่วนหนึ่งส่วนสามด้านหน้าต่อกับสองส่วนสามด้านหลังแล้วมันต้องเป็นสองข้างเพราะว่าสองข้างมันชนเหมือนกันนะฮะชนเหมือนกันปุ๊บมันก็ต้องเป็นตุ่มทั้งสองข้างพร้อมกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ไม่ใช่ว่ามันจะมีโรคนี้โรคเดียว บางคนเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า vocal cord polyps นะครับ polyp คือเป็นเหมือนติ่งเนื้อขึ้นมา ซึ่งมันมักจะเป็นอยู่ข้างเดียว แตกต่างจากกรณีของ nodule ซึ่งสองข้างเนี่ยจะเป็นเหมือนกันขนาดเท่าๆกันนะครับขนาดเท่าๆกัน แต่ polyp เนี่ยมันจะโตมากๆเลยข้างเดียวนะครับ แต่การที่มันโตข้างเดียวมันก็ไปกระแทกกับอีกข้างบ่อยๆก็อาจจะทำให้อีกข้างนึงเกิดขึ้นมาได้ แต่ว่าขนาดของมันเนี่ยจะไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งโตข้างหนึ่งเล็กนะครับ อย่างนี้ก็เกิดได้ บางคนเป็นซิสขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถามว่าไอ้พวกนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเป็น nodule เกิดจากการใช้เสียงที่มันผิดปกติหรือการระคายเคือง พวกนี้มันสามารถที่จะหายได้ แต่ถ้าเกิดเป็น polyp เนี่ยมักจะไม่หาย เป็นซิสเนี่ยก็ไม่หายเหมือนกัน ต้องไปผ่ามันออกมันถึงจะดีขึ้นนะครับ แล้วเรารักษายังไง ทำไมคุณวีวิโอเลตนี่เคยเป็นมาปี สองพันยี่สิบสอง แล้วคราวนี้ก็มาเป็นอีก แล้วแถมรักษามา แปด เดือน เอ๊ะ ทำไมยังไม่ปกติ มันเพราะอะไรกันแน่นะครับ แล้วมันรักษายังไง เอางี้ดีกว่า ข้อแรกนะครับ เรารู้ว่าการที่มันเกิด vocal cord nodule อย่างกรณีของคุณ วี วิโอเลต เนี่ย มันเกิดจากการบาดเจ็บจากการใช้เสียงนะครับ วิธีในการดูแลที่เราต้องทำข้อแรกก็คือเรื่องของ voice hygiene นะครับ โดยการปฏิบัติสุขลักษณะที่ถูกต้องสำหรับการใช้เสียง แล้วก็การระมัดระวังสายเสียงนะครับ ระมัดระวังสายเสียงนี้ระมัดระวังอะไรนะครับ ข้อแรกคือระมัดระวังอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมาทำร้ายสายเสียงมากไปกว่าการใช้เสียงปกติ เช่น การมีกรดไหลย้อนอ่าถ้ามีกรดไหลย้อนในคนพวกนี้ต้องรีบรักษาเลย เพราะไม่ฉะนั้นน่ะแค่กรดเพียงแค่หยดเดียว มันก็สามารถทำให้สายเสียงของเราอักเสบได้ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยหมอเขาไม่ได้ใช้ใช้แม่กรดไหลย้อน ด้วยการมามาดูคออะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แต่ฉันไม่เห็นจะมีอาการแสบร้อนแน่นหน้าอกอะไรแต่อย่างใดเลยจะเป็นกรดไหลย้อนได้ยังไง เป็นได้ครับ เพราะว่ากรดเนี่ยถ้ามันไหลขึ้นมาเพียงแค่หยดเดียว กระเด็นขึ้นมาหยดเดียว คุณก็มีการเกิดสายเสียงมันอักเสบได้ โดยที่คุณยังไม่มีอาการแสบท้องหรือแสบหน้าอกนะครับ ดังนั้นมันเกิดขึ้นได้ไม่จำเป็นจะต้องมีอาการแสบแน่นหน้าอกนะฮะ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วมีน้ำมูกไหลลงไปในคอบ่อยๆ พวกนี้ก็จะเกิดการอักเสบของด้านหลังคอเรื่อยๆ ทำให้สายเสียงมันบวมได้ ก็ต้องไปแก้ไขภาวะนี้ อย่างไรก็ตามครับ วิธีในการแก้ไขโรคภูมิแพ้ในคนที่มีโรค vocal cord nodule หรือคนที่ต้องใช้เสียงมากๆเนี่ย เราจะแนะนำว่าอย่าใช้ยาที่ทำให้สายเสียงมันแห้งนะครับ เช่นคนไหนที่กินแอนตี้ฮิสตามีนกลุ่มที่มันเป็น generation ที่หนึ่งเนี่ย เช่น ซี พี เอ็ม chlorpheniramine พวกนี้นะครับ เราจะไม่ค่อยให้ใช้เพราะว่ามันจะทำให้สายเสียงแห้ง พอแห้งแล้วมันจะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้น ยาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันแห้งนะครับอ่าพวกเนี้ย หรือยาในกลุ่มที่เราเรียกว่า anticholinergic นะยาที่มันลดน้ำมูกในกรณีเป็นหวัดพวกเนี้ยมันจะยิ่งทำให้มันแห้งถ้าเราจะใช้เราจะใช้ยาแก้แพ้ส่วนที่มันไม่ทำให้แห้งเช่นเป็นกลุ่ม generation ที่สองนะครับเช่นยกตัวอย่างลอราทาดีนนะครับพวกเนี้ย หรือเฟกโซเฟนาดีนพวกนี้เราสามารถที่จะใช้ได้มันจะไม่แห้งนะครับ แล้วก็สเตียรอยด์พ่นจมูกยังพอใช้ได้บ้างแต่ก็ต้องระมัดระวังการที่มันไหลลงคอ บางคนเนี่ยการที่สเตียรอยด์ไหลลงไปโดนหลังคอเช่นพ่นจมูกแล้วมันเข้าไปในคอบ่อยๆหรือคนไหนที่เป็นหอบหืดแล้วพ่น ยาที่มันมีสเตียรอยด์ลงไปในคอเนี่ยจะสังเกตว่าเกิดเสียงแหบได้ในบางรายเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอ แล้วก็ฝ่อได้ถ้ามันไปโดนกล้ามเนื้อของตรงกล่องเสียงบ่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อตรงนั้นมันก็จะฝ่อทำให้เกิดการเสียงแหบขึ้นนะครับวิธีในการแก้ไขก็คือเราต้องพยายามลดปริมาณของสเตียรอยด์ให้ได้ถ้าลดได้นะครับถ้าลดไม่ได้ก็ต้องใช้ไปก่อนแต่ว่าพวกเนี้ยหมอโรคปอดเขาก็จะมีวิธีเหมือนกันว่าเราจะมียาตัวอื่นเพื่อเอามาเสริมทำให้เราสามารถลดสเตียรอยด์ได้นะครับข้อที่สองเราจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า spacer นะครับมันจะเหมือนเป็นท่อยาวๆอย่างเงี้ยต่อกับตัวพ่นสเตียรอยด์แล้วอีกอันอีกปลายหนึ่งต่อกับปากเรา มันจะทำให้ตัวของยาเนี่ยผ่านตัวสายเสียงเข้าไปโดยโดยที่ไม่โดนสายเสียงมากขนาดนั้นนี่ก็จะสามารถแก้ไขได้นะครับ อ่า ตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ต้องมีความระมัดระวัง ยาอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในยาพ่นก็คือยากลุ่มที่เราเรียกว่า anticholinergic นะครับยกตัวอย่าง เช่นบางคนใช้ยา ตัว ipratropium นะครับตัว tiotropium พวกนี้มันจะทำให้แห้งข้างในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคของคุณหมอก็เหมือนกันว่าเออเราอาจจะต้องปรับยานะยาพวกนี้ก็อย่าไปให้ไปใช้ตาตัวอื่นแทนนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องของคุณหมอที่เขาจะต้องดูแลเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดให้นะฮะ อ่ะสองอย่างแล้วนะกรดไหลย้อนหอบหืดภูมิแพ้นะครับ พวกนี้ต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องกรดไหลย้อนผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเพราะว่ายาอย่างเดียวเนี่ยช่วยไม่ได้มันจะต้องมีทุกอย่างที่เราทำพร้อมกันคือปรับพฤติกรรมเคี้ยวข้าวก็ต้องเคี้ยวละเอียดอาหารอะไรที่มันทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้มากๆเช่นรสจัดมากๆนะครับย่อยยากๆนะฮะหรือว่าเป็นกรณีบางคนกินกาแฟนะฮะกินพวก มะเขือเทศเงี้ย ช็อกโกแลต ผักชีพวกนี้กรดไหลย้อนง่ายนะครับเราก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยจะยิ่งเป็นกินอาหารเสร็จก็ต้องไปเดินนะครับอย่างน้อยก็ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพื่อให้อาหารมันลงไปข้างล่างแทนที่จะไหลขึ้นมาข้างบนแล้วโดนกล่องเสียงของเรานะครับ ข้อที่สาม เราต้องระมัดระวังไม่ให้มีการระคายเคืองจากการสูบบุหรี่นะครับไม่ว่าบุหรี่ธรรมดาบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ไร้ควันบุหรี่อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือกัญชาหรืออะไรที่เราสูบเข้าไปทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองตรงสายเสียงแล้วก็ทำให้มันแห้งได้แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นถ้าวันไหนที่ฝุ่นเยอะขนาดนี้นักร้องออกจากบ้านก็ถ้าอยากดูแลสายเสียงตัวเองนะครับใส่หน้ากากดีๆเพื่อป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่งั้นมันก็จะแย่ใหญ่นะครับต่อมา คือเราต้องทำให้สายเสียงของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นตลอดเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้มันแห้ง พอมันแห้งมันเสียดสีง่ายมันก็จะเกิดการบาดเจ็บง่าย ดังนั้นพวกนี้จะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยก็วันละ สองถึงสาม ลิตรเลยนะครับ อ่า สองถึงสาม ลิตร อย่าหายใจทางปาก ถ้าคนไหนนอนกรนแล้วไม่รู้ตัวไปตรวจซะนะครับ พวกที่นอน แปด ชั่วโมงแล้วตื่นมายังง่วงเหมือนเดิมนะครับ หรือพวกนักร้องนักแสดงที่ต้องไปเดินสายบ่อยๆเนี่ย บางทีนอนหลับพักผ่อนก็ไม่เพียงพอ การที่เราง่วงมากๆ บางคนนอนกรนอีกต่างหาก มันก็จะยิ่งทำให้สายเสียงเนี่ยเกิดปัญหานะครับ ก็มีความจำเป็นจะต้องไปตรวจการนอนหลับ ถ้าเรามีปัญหาด้านนี้ปุ๊บ แก้ไขซะ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณหายใจทางปากกรนทางปากสายเสียงมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บางคนอาจจะลืมไปด้วยซ้ำไปว่ามันจะต้องทำนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย กาแฟเหล้า นะครับ สารเสพติดทุกชนิดเลย มันเป็นสิ่งที่จะมีปัญหากับสายเสียงได้ อาหารไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ทานให้สมดุล นะครับ แค่นั้นเลย มันไม่มีอาหารเสริมหรืออะไรที่แบบกินเข้าไปปุ๊บโอ้สายเสียงเราชุ่มชื่นดีเหมือนเดิมนะครับ มันทำไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องน้ำอุ่นน้ำเย็นอันนี้แล้วแต่บางคนจะบอกว่าจะไม่กินน้ำแข็งเลยจะกินแค่น้ำธรรมดาอาจจะช่วยเรื่องของการชุ่มคอ แล้วก็การที่มันไม่ให้สายเสียงมันแห้งหรือตึงตัวจากความเย็นก็ได้ แต่ว่าผลของมันเนี่ยก็มากน้อยแล้วแต่คนนะครับอ่ะผมก็เคยรู้จักนักร้องบางท่านที่เขาก็ดื่มน้ำเย็นเหมือนกัน แล้วก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรก็มีนะ ส่วนบางคนก็ไม่ได้เลยต้องน้ำปกติ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครตอบสนองเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่เราดูแลเรื่องของสุขลักษณะอนามัยการใช้เสียงแล้ว เอ่อ การดูแลเส้นเสียงแล้วเนี่ย ก็ต้องมาดูแลเรื่องของการฝึกการใช้เสียงนะครับ ใช้เสียงยังไง อ่า พวกนี้ก็ต้องไปปรึกษาพวก อ่า นักบำบัดทางการพูดแล้วแหละนะ ข้อแรกเขาอาจจะมีเรื่องของ อ่า resonance voice therapy นะครับ resonance ก็คือเป็นการที่ทำให้เสียงมันมีความสั่นพ้องแล้วออกมาได้ดีที่สุดในช่องเสียงที่ดีที่สุด ให้ให้เราไปใช้ช่องเสียงที่แปลกประหลาดที่เราจำเป็นจะต้องมีการตะเบงนะครับ อันเนี้ยก็อย่านะครับ อ๋อเมื่อกี้ลืมอีกอย่างหนึ่ง เรื่องการออกกำลังกายก็สามารถช่วยทำให้สายเสียงของเราเนี่ยแข็งแรงได้ แต่ต้องมีความระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับ การเล่นเวทเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีต่อการใช้เสียง เพราะมันทำให้กล้ามเนื้อทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการใช้เสียงมันแข็งแรงขึ้น แต่ต้องไม่เบ่ง นะครับ คนไหนที่ยกน้ำหนักแล้ว อย่างเงี้ย ฮึบ อย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าการ อย่างเงี้ยมันจะมีการสั่นที่สายเสียงมากๆ แล้วทำให้มันยิ่งอักเสบนะครับ ต้องห้ามฮึบ ต้องห้ามอึดอะไรเงี้ย เด็ดขาดนะฮะ อ่ะ กลับมาต่อที่การฝึกใช้เสียง มีการฝึก resonance voice therapy และอันที่สองก็คือจะมีการฝึกทางด้านของฟังก์ชัน คือหน้าที่ของสายเสียง พวกนี้เขาอาจจะมีการฝึกต่างๆ เช่นแบบการให้ออกเสียงยาวๆ อือ อย่างเงี้ย หรือว่าไล่เสียงขึ้นลง เออ อะไรเงี้ย ขึ้นลงขึ้นลงตามแบบที่นักร้องเขาทำนะครับ เพื่อที่จะทำให้สายเสียงมันแข็งแรงมากขึ้น แล้วบางทีก็อาจจะให้ ร้องเป็นโน้ตแต่ว่าให้ค้างโน้ตที่เราชินก่อนแล้วก็ต่อมาอาจจะเอาโน้ตที่ยากขึ้นให้ค้างนานๆเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สายเสียงของเราเนี่ยมันมีการล้าทำให้มันมีความทนทานเหมือนเราฝึกวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยนะครับตอนแรกก็วิ่งได้ช้าๆต่อมาอาจจะวิ่ง pace ที่มันเร็วขึ้นอ่ะให้มันชินได้นะครับอันนี้ก็เป็นอันที่สองที่ต้องฝึกหน้าที่ของสายเสียงให้มันแข็งแกร่งขึ้นอันที่สามที่เขาฝึกก็คือจะเป็นการฝึกในขณะที่ตัวสายเสียงอ่ะมันปิดแค่ครึ่งหนึ่งไม่ปิดถาวรไม่ปิดเลยถ้าปิดเลยเนี่ยมันชนกันมันจะอักเสบเราจะให้แบบปิดอย่างเงี้ยแต่ให้ออกเสียงให้มันสั่นนิดๆนะครับอ่าตัวนี้เราจะเรียกว่า semi occluded vocal tract exercise นะครับ ตัวนี้ก็อย่างเช่นถ้าดูในคลิปของคุณ วี วิโอเลต เนี่ยจะมีการเอาหลอดอันนึง มาเป่าแล้วออกเสียงไปในในน้ำเหมือนเอาเอาแก้วน้ำมาใบหนึ่งเอาหลอดจุ่มเข้าไปแล้วก็เป่าลงไปนั้นแล้วออกเสียงนะครับอ่าเวลาที่เราทำแบบนี้ หรือบางคนก็ใช้เป็นการทำ lips thrill อะไรเงี้ยได้นะครับก็คือมันเป็นการที่ทำให้สายเสียงของเรามัน ปิดลงไปครึ่งหนึ่ง และยังมีเสียงออกมาแต่มีการสั่นมันทำให้ตัวสายเสียงมันแข็งแรงได้ขึ้นนะครับ อีกอันนึงที่ต้องทำก็คือเรื่องของการฝึกการใช้กระบังลมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ต้องการใช้เสียงที่มัน สูงหรือว่าต้องเสียงดังอย่างเงี้ยครับบางคนจะใช้ ตะเบงตะโกน ตะโกนตะเบงเนี่ยมันจะทำให้ลมเนี่ยอัดโดนตัวสายเสียงมากขึ้นแล้วมันก็จะเกิดการอักเสบได้ง่ายดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้ลมที่มันมีการ control ควบคุมที่ดีจากการใช้กระบังลมซึ่งตรงนี้ทางนักร้องเขาก็จะมีการฝึกอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมามาดูทุกหมดทั้งหมดเลยว่ามีการใช้เสียงตรงไหนที่มันผิดพลาดไปบ้างบางคนเนี่ยเคยร้องเสียงสูงก็อยากจะทำให้ได้เหมือนเดิมมันก็จะทำเหมือนเดิมเรื่อยๆก็เกิดการบาดเจ็บกับสายเสียงขึ้นมาเรื่อยๆก็จะทำให้มันไม่หายนะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของพฤติกรรมอะไรที่ไม่ควรทำเช่นคนไหนมีไอเรื้อรังอันนี้ต้องไปรักษาละมันบาดเจ็บสายเสียงคนที่มีการกระแอมตลอดเวลาอันนี้ก็บาดเจ็บสายเสียงได้นะครับ เทคนิคการร้องที่ต้องทำแน่ๆก็จำเป็นจะต้องรักษาให้ดีนะครับ พวกนี้เป็นพฤติกรรมที่เราจำเป็นจะต้องบอกกับนักร้องหรือคนที่มีโรคนี้นะฮะ ระยะเวลาการรักษานะครับถ้าเป็นในช่วงที่เราเจอใหม่ๆเนี่ยหมอเขาส่องกล้องเข้าไปดูเออสายเสียงมันอักเสบนะก็จะให้งดใช้เสียงไปอย่างน้อยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หลังจากนั้นปุ๊บก็จะมาทำการรักษาเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับอ่ารักษาด้วยการฝึกเสียงการรักษาสุขลักษณะอนามัยเส้นเสียงต่อเนื่องนะครับก็จะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย ประมาณสักเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับมันควรจะต้องดีขึ้นนะครับ แต่กรณีของคุณ วี วิโอเลต เนี่ยเคยเป็นมาแล้วนะครับแล้วมาเป็นสามผมคิดว่าอาจจะมีปัญหาทางด้านของการใช้เสียงซึ่งเขาก็บอกว่าสายเสียงของข้างหนึ่งข้างหนึ่งของเขาเนี่ยมันอาจจะปิดได้ไม่ค่อยดีเหมือนกันที่เพราะว่ามันมีตุ่มสายเสียงตรงสายเสียงอยู่แล้วเขาไปใช้งานมันอีกนะครับทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำแล้วมันก็มีการใช้กล้ามเนื้อข้างๆมาทดแทนพอมันใช้ทดแทนปุ๊บข้างนั้นก็มีปัญหาอันนี้ต้องมาฝึกกายภาพสายเสียงใหม่หมดนะครับมันก็เลยใช้เวลานานกว่าปกตินะครับ ทีนี้หลังจากนั้นอ่ะบางคนถ้ามันยังไม่หายเนี่ยอาจจะต้องมีการทำกายภาพแบบนี้ต่อเนื่องกันเลยหลายๆเดือนนะครับสามเดือนหกเดือนนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าสมมุติผ่านไปประมาณ สามสี่ เดือนแล้วไอ้เสียงแหบเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีขึ้น หมอก็ต้องเข้าไปดูแล้วว่าไอ้ตุ่มตัวนี้มันยังอยู่ไหมหรือมันเปลี่ยนเป็นอะไรหรือเปล่านะครับพวกตุ่มพวกนี้มันไม่กลายเป็นมะเร็งนะมันไม่ใช่มะเร็งไม่ต้องห่วงนะฮะแต่ว่าไอ้ตุ่มพวกนี้ถ้ามันยังอยู่ก็แสดงว่ามันไม่ใช่แค่บวมอย่างเดียวแล้วมันกลายไปเป็นพวกพังผืดอยู่ข้างในกลายไปเป็นแผลเป็นแล้วไอ้อย่างเงี้ยถ้ามันไม่หาย สามสี่ เดือนน่ะหมอเขาอาจจะมีการทำการผ่าตัดนะครับอ่าเรียกว่า phonomicrosurgery พวกนี้เขาจะใช้ วางยาสลบแล้วก็เข้าไปข้างในเขาจะใช้ตัว ตัวจี้เย็นนะครับค่อยๆเซาะเซาะเซาะไอ้เนื้อเยื่อที่มันเสียหายเนี่ยออกไปนะครับเขาใช้ความเย็นเพราะว่ามันจะได้ไม่มีการบาดเจ็บต่อสายเสียงจากอุณหภูมิที่มันต่างไปจากนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการทำหลังทำเสร็จ ช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้เสียงเลย แม้กระทั่งเสียงกระซิบเพราะเสียงกระซิบเนี่ยมันมี การบาดเจ็บต่อสายเสียงได้เหมือนกันนะเขาก็จะไม่ให้ใช้ก็ช่วงนี้ก็จะลำบากมากเลยเป็น เป็นเตมีใบเลยเราก็จะต้องฝึกวิชาเหมือนในหนังจีนเตมีใบห้ามพูดอะไรเงี้ยในช่วงประมาณเจ็ด เจ็ดวันแรกอ่ะก็สื่อสารด้วยการพิมพ์เอาหรือไม่ก็พิมพ์แล้วก็ให้ เอ ไอ มันอ่านให้ฟังอ่ะก็ต้องทำแบบนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเริ่มมีการฝึกอย่างที่เมื่อกี้เราได้ บอกไปเพราะว่ามันจะต้องฝึกใหม่หมดเลยฝึกเรื่องของการใช้เสียง เพราะว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือความเคยชินครับถ้าเคยชินกับการใช้เสียงแบบหนึ่งแล้วมันต้องเปลี่ยนวิธีการใช้เสียงเนี่ยมันไม่ได้ฝึกกันในวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์บางทีอาจจะต้องฝึก เป็นเดือนนะครับกว่าจะได้นะฮะ อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวข้องกับ vocal cord nodule หรือตุ่มที่สายเสียงว่ามันเป็นได้ยังไงทำไมเป็นมากในผู้หญิงวิธีในการดูแลตัวเองป้องกันมันต้องทำยังไงบ้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครที่มีเสียงแหบเรื้อรังโดยที่ไม่ได้ใช้เสียงมากๆเนี่ยไปตรวจซะนะครับอ่าอีกคนนึงก็คืออ้อมีอีกอย่างหนึ่งถ้าใครเป็นหวัดแล้วมันมีเสียงแหบเนี่ยมันแปลว่ามีการอักเสบที่กล่องเสียงแน่ๆนะครับแล้วพวกนี้อย่าพยายามใช้เสียงไม่ต้องกระซิบไม่ต้องอะไรเงียบๆไว้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งใช้เสียงมากๆเนี่ยมันจะยิ่งเกิดการบาดเจ็บแล้วบางคนเนี่ยการบาดเจ็บมันต่อเนื่องมาจนถึงหลังจากที่คุณหายจากหวัดแล้วแล้วมันก็กลายมาเป็นไอ้พวกสายเสียงอักเสบหรือมีตุ่มที่สายเสียงแล้วพวกนี้รักษาได้ยากนะครับบางคนบอกว่าให้สเตียรอยด์ได้ไหมมันจะลดการอักเสบได้ไหมหมอไม่ค่อยให้ครับให้ไปมันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นแต่บางรายหมอเขาดูแล้วเอออันนี้แบบนี้น่าจะช่วยหมอทางหูคอจมูกเขาก็จะพิจารณาให้สเตียรอยด์ในกลุ่มนั้นแต่โดยทั่วไปเราจะไม่ให้เพราะยามันก็ไม่ได้ช่วยมีประโยชน์สูงขนาดที่แบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับ โอเควันนี้ก็หวังว่าเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่มีการใช้เสียงเยอะๆนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณวีวิเลตนะครับหายดีไวๆนะครับเรื่องราวของทางด้านจิตใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องรักษาควบคู่กันไปด้วยนะครับขอให้ร้องเพลงอย่างมีความสุขอย่างที่สมัยก่อนเคยทำนะครับสายเสียงของเราเนี่ยมันใช้เวลาเดี๋ยวมันก็ตามทันเหมือนกันถ้าเกิดว่าเรามีความสุขทุกๆอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ